Enemies will be eliminated.
The end.
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
โอ้ยแม่งใช้โปรไฟล์นี่กันหลายขนาดแม่งน่าเบื่อ สุบมีสุบมีโปรไฟล์อื่นเล่นไงกูถามจริงคือแม่มันนี่ เอาตัวใดอีกว่ายังไม่ได้ลองปักซิวอะปักซิวก็ได้ยินว่าปั๊บใหม่ ตัวใดปั๊บใหม่กูลองเบิดไอ้เหี้ยงานนี้ อู้นี่เดเมจมึงบ้าหรือเปล่า นี่ไอซิวยืนเลนครับซิวยืนเลน ของจริงครับของจริง ซิวยืนเลนกูนี่ยืนเลนเพื่อนกูยืนเลนกูกูเมดเองกูเมดเอง มามามามึงใจอยู่ Arena of Fighter มึงฮูบอกโอ้เปลี่ยนไปคือกันให้มันเบิดดีกว่า Arena of Fighter
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชา
มามา Arena of Fighter มามา เอานี่เอาลูกรักกูมาเลยนี่วิลเลจกูมั่นใจว่าบ่มีล่วง มามา Arena of Fighter จัดมาครับ Arena of Fighter Fighter แพ้ก็ให้มันรู้ไปไปเรียนใดก็ได้เพราะมันคือ fighter เอาละครับ จังหวะนี้เราก็มาเจอกันที่ เลนกลางนะครับ เนื่องจากด้วยเอา fighter มาห้าตัว มันเสียจังไดกันนี่ แอนเนสเขาบอกโอ้โทอันเลนเย็ดแค่มาดิ ไอ้เหี้ยมากับฟอเรนติโน่พ่อมึงตาย ไอ้สัสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามาแก้แผนกูหรือว่าจังไดนี่เฮ้ย มาแก้แจงจังซี่นี่ มันมาจับมือกันกับฟอเรนจังไดนัดมาหากูดูมันน่าลองของว่ะ มาดิมันมัน tag team มึงก็ต้องมา tag team พวกกูมาเร็วๆฟาร์มฟาร์ม ห้าฟาดมันดี มันเอาฟอเรนติโนมายืนเลนกับอันเลนเหรอเจอทางกูก็มีคือกันเว้ยมึงจะห้าวบอกฟอร์อันเลน วัดกันไปเลยเป็นหยังวัดกันไปเลยซะเป็นหยังฮึวัดกันไปเลยซะเป็นหยังฮึวัดกันไปเลยซะเป็นหยังฮึ วัดกันไปเลยซะเป็นหยังฮึ วัดกันไปเลยซะเป็นหยังฮึไผ่กัน มันไผ่กันแม่นไผ่กันฮึวัดกันไปเลยซะเป็นหยังวัดกันไปเลยซะเป็นหยังฮึวัดกันไปเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรอะไร แหมมาสอนมึงก็สู้เชิงกูเดี๋ยวดิฮะ อันเรียนดาบกันเกิบกับกายภาพเย็ดแค่ มันกล้าเอากูตายด้วยนี่ สะพอนะกูยังฟันรู้สึกว่าเสียเปรียบนิดหน่อยเมื่อกี้นี้ สูตรลับคิวเลนเหรอ อันเลนคิวเลนดิ ถ้ามีโมถ้ามีโมเลนกับมึงเอ้ย พวกตระกูลเลนนี่ เอาบัฟฟ้ามาเพื่อนปักนัดปล่อยมันสู้ไปมันสู้สู้อันเลนไปได้โอ้เอาไปเขานัดเอ้ย โล่เขียวเอ้ามันมีเอ็กซ์คิวเหรอ
ตายเลยนะอลิสตายเลยนะเอาแม่อันนี้มันก็เสียหรอก
บ่ได้ดักปล่อยมันไป
โอ้
มึงก็คำนวณละแม่ปะค่ามึงมันบนแม่นโตมันบนแม่นโตอื่น บนแม่นโตอื่นไกลมันก็โตเดียวกันกับกูอ่ะ
ลบทิมลบทิม
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวมึงเล่นมึงก็คำนวณ damage แน่ฮะมันนี่
หน้า
เอามาดิมาดิมาดิเอาเอ้ยบ่แม่นตัวนี้คิวเลนแม่ โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยเฮียแม่งคิวเลนดูใส่วะ โอ้รอดซะแม่งเอ้ยกูสิเมาคิวเลนว่ะ เกือบว่าตายแล้วดีนะมีทีมตามมาซ้อนไอ้เหี้ย
ตาย
ตายตัวมึงเข้าโง่นะนะ มึงแพ้มันไปได้จังไดแม่มึงนี่มึงโตแก้ทางมัน
ดูเลย
มึงโตแก้ทางมันนี่มึงบ้าหรือเปล่า
เข้า
มาอีกละแม่งเอ้ยมึงฟอร์เรนมารอบนี้ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> มาอีกแล้วทีมเวนเอ้ย ไอ้ทีมเหี้ย
โอ้อลินอลินสองหนึ่งนี่ต้องต้องชนะเลย
สนะเป็นบ้าวะฟอร์เรนตัวเดียวกูก็เล่นยากแล้ว เอาดิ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 วัยรุ่นเอาดิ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 
เดี๋ยว
โอ้ขี่ซ้อนอีกครับหนึ่งก่อนตีเอามาดูนัดเอามาดิมาดิเร็วๆโอ้ยกูย่างไปได้อีเหี้ยเอ้ยเออ นี่ให้มันรู้ไป นี่ เปิดก่อนได้เปรียบไม่จริงเสมอไปนี่ มึงก็บอกเอาดาร์กอะไรป่า ป่าเอ้ยเฮ้ยคำนี้เฮ้ย ตายแล้วตายแล้วนะเอ้ยตายแล้ว ไอ้เหี้ยฟลอเรนติโนเดี๋ยวมึงเร็วๆมึงโตป่ามันจะฆ่ากูเลยนี่เร็ว แม่งสภาพไอ้กูที่ตายแล้วกูว่าเป็นโตป่าแท้ๆ
แล้วไปแล้วทีมนี้
โอ้หีแม่มึงเอาหนีเดี๋ยวเถอะไอ้สองพนอนี่มึงมาแท็กทีมอย่างกันยามนี้ ไฟบอสไฟกูปล่อยแตกไอ้เหี้ยสองโตนลุมกู อืมจากไหนฟลอเรนติโน่ก็รู้เรื่องมึงงานนี้ เจอน้องเวียงเจอน้องเวียง โอ้โหใส่ skill เอาดิเอาดิเอาฟันดาบรอเลยครับพี่ ฟันดาบรอเลยครับพี่ อะไรอะครับหืม โอ้มึงวางมันไปดิไอ้สองตัวนี้ อื้อหือเหมือนเตรียมกันมาแล้วอ่ะ มึงมีแล้วบ่แม่นหรอนะเป็นของกูเลยซะโอ้มึงโลภเนาะ เดี๋ยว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  บูเมนตี้ว่ะ อ่าเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเรียกเข้าเรียกเข้ามา จะลาก่อน อย่าไปใส่นะ มึงยังนาญาตกูอีกเหรอเดี๋ยวนี้เหรอ มันมีแข่งนะอ๋อเพิ่งไซส์นี่นะ มาแต่เวลาตายแล้วมึงอันเลน ลาก่อน นะเสี้ยนหยังเสี้ยนหยัง <laughs> เสี้ยนหยังจังว่าดีนะมึงนี่ มีการวาร์ปใส่คิวมาด กูไปละกูกูแค่เว้าเล่นซื่อ
เน็ตนะ
ฮะมันก็ย่างผ่าเข้าไปในอันตีอันเน็ตได้นะหมายความว่าอย่าง มึงเห็นอันตีอันเน็ตเป็นอย่างว่าไอ้เหี้ยแม่งย่างผ่าเข้าไปดื้อๆนี่ โอ้อันเน็ตกูไร้คุณภาพขนาดหลังๆมานี่ เดินเข้าผ่าเข้าไปเหมือนมันเป็นแค่เศษ skill อะไอ้เหี้ย ไม่เอากลัวทารอนดีกว่าอยากลองเล่นทารอนตั้งนานละ อ๋อโอเคโอเคเขาไปรอตีนนี่ ตายซ้ำ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย แม่งหมดหน้าเสื้อว่ามันซิมันเพื่อกำลังใจเล่นกันหรือว่าจากไหนวะ โอ้โหบริตีเอ้ย มันเพื่อกำลังใจเล่นกันบ่วะจูนี่
ไม่มีรวมกันไอ้สัตว์จะเมกาอยู่แล้วเวน
ว่าน่ะโอ้โหมันบ่ตั้งใจเล่นเลยซื้อเมื่อกี้นี่มันบ่คือมันซื่อๆคือมันปล่อยเลยนี่เมื่อกี้นี้ บ่บ่บ่ยอมลงมันหนีซะมาเมื่อกี้นี่หมายความมันบ่ค่อยอันนั้นขนาด น่าสิอันนั้นละบ่จ้ากับ Arena of Fighter กูบอกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
นี่แล้วพวกมึงไงถ้ามึงเปลี่ยนแอนเนสกับคาเฟนี่อ่ะเป็น fighter พวกมึงก็มีโอกาสชนะพวกกูแล้ว เกมนี้มัน Arena of Fighter เว้ย ไอ้อย่างว่าป่าเลยเธอขนาดแม่งนี่ขนาดฆ่ากันเม็ดอย่างไงนะ อ้าวเวทแม่กูอย่างวะ กูว่าบติดวะถอยก่อน ไอ้เฮียเอ้ยฟอร์เรนมันเปิดแอนตี้อยู่ล็อกขาบ่ได้วะ
กำลังไป
ไปเฮียเลยเล่นหาบัฟฟ้าอยู่ เนี่ยกระโดดมั่วอีกแล้วห้านี้ โอ้ยเชียบแม่งเลย บริออกของกันนี่ที่ประเด็นแม่งโคตรพ่อคุณแม่บางเลย กูกระโดดเข้าไปได้บ่วะนี่ แม่งสิตายอ้าวเสี่ยวกูออกมาไหม โอ้ <laughs> โอ้ บางแค่นี้ โอ้ยทำไมสิบอกของกันแม่งทรงนะบ่ได้ละเบิ่งอะบางว่ะ ประมาทไปหน่อยเฮียแม่งบางพิลึกเลยบ่มีเกาะ ออกยังมันได้เลือดหลายๆว่ะอันนี้ได้เลือดสองพันเนาะ น่าสนอยู่นะ
ลินไม่มีตันเดือดนะไม่ได้สบายเลย
มึงเล่นตะเลือดเหรอสมือนี่เฮ้ยทุเรศไปหาเล่น เขาบ่เล่นกันเหรอ กูคืออันเย็นอันเลนยุคใหม่แล้ว เถอะมาเติมตะลงตะเลือด มีคนอยู่วะ
หมายถึงทีมมันจะร้อน
กูนี่ละนำไอ้เชี่ยแม่งก็เกือบกูเข้านะเมียมึง
หมายถึงอลินทีมมันโมเมนทีม
ว่าแต่มันบ่ได้ไผออกตัดเลือดได้ทีมเฮานี่
เฮ้ยอลินมาดิโอ้ อ๋อ อันนี้ไอ้กู
มึงมาเข้าได้เหรอไอ้เน็ตเนี่ยมันเข้าบ่ได้มันก็ฮู้อยู่ไอ้เน็ตมันเป็นแนวใดมันก็ฮู้อยู่ มันก็พิจารณาฮีโร่แล้วแบบผีบ้านี่ไม่เข้าไปได้แต่มันคือฮู้อยู่มันก็เปิดอติมันก็ฟิลคือเก่าอ่ะ
ว่า
ไปดิมามา
ห้าเลยว่ะ
ไปดิ นั่นกูว่าแล้วมันกระโดดใส่เอ็นเน็ตอีหลีแล้วเราอีเหี้ยนี่ก็เปิดอติบ่ทันอีก โอ้ยเช็ดโอ้ยเช็ดบาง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  สักคนเดียวสักคนเดียวโอ้ยเชี่ย ผมเป็นแนวแล้วโอ้ยออกเกาะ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 บอยกูบาง ไอ้เหี้ย ผมเป็นแนวเลย โอ้ยสู
เอาจริง
เดี๋ยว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 เลือดกูบ่มีไม่โคตรบางเลยเดี๋ยวแบบเมื่อกี้นี่กูเกือบตาย ไม่ต้องมีแม่งเพราะกูก็เกิดใช่ไหมมึงก็เข้าไปสิ เฮ้ยได้อยู่ คุ้มแล้วคุ้มแล้ว เอ้ย ดีป่ะอีจัดการเองที่เหลือ มึงให้สู้กูได้แล้วตอนนี้ โอ้โหไอ้นี่คิงไงมึงก็กูจบเกมไปได้ เอ็ม วี พี ไปเทียบกันเลย ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมันพิลึกแท้นี่ โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยเร็วๆฟ้องโอ้ยอุ้ยเหี้ย กูบอกแล้วมันแหงอีหลีอย่างบ่ดาร์กอ่ะ เออกูบอกแล้วมันแหงมันเอาเสื้อกูอยู่ไหนหนอมึงเลือดกูอ่ะ เนี่ยฝันนี่ถือโตกูเถอะ มึงคิดว่ากูโง่ไปได้เหรอเนี่ย